กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่สามอำเภอท่ามะกาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านประธานครับเมื่อวานนี้นะครับผมเองได้ลงพื้นที่ในตำบลตะคำเอนอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวนาในเขตตำบลตะคำเอนตำบลดอนชะเอมตำบลสนามแย้นะครับซึ่งในการร้องเรียนนั้นก็คือร้องเรียนเกี่ยวกับมหากาพย์ของมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีแปดสิบเอ็ดครับเนื่องจากว่าเดิมทีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยที่แล้วที่ผมเป็นผู้แทนมานะครับ เรื่องของมอเตอร์เวย์มีปัญหาอยู่ต่อเนื่องมาโดยตลอดโดยเฉพาะการก่อสร้างทำให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับโครงการนี้ได้ขวางทางน้ำและต้องกราบขอบพระคุณท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับที่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องมาโดยตลอดในช่วงที่เกิดปัญหาและวันนี้ครับในบริเวณจุดที่กำลังก่อสร้างด่านเก็บเงินของตอนที่สิบแปดถึงตอนที่สิบเก้า ยี่สิบนะครับอยู่บริเวณวัดตะคำเอนก็กำลังก่อสร้างและทำให้เส้นโครงการที่กำลังก่อสร้างตรงนี้นั้นขวางทางน้ำครับทางผู้ควบคุมงานแล้วก็หน้างานนะครับบอกว่าสร้างท่อแล้วครับแต่เมื่อวานผมลงไปดูในพื้นที่ครับการสร้างท่อมันสูงกว่าระดับน้ำมันก็เลยไม่ทราบว่าจะสร้างทำไมนะฮะสร้างให้เกิดปัญหาเพื่ออะไรนะครับจึงฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ โปรเจกต์หรือว่าผู้ควบคุมหน้างานนะครับช่วยดูและประเมินก่อนครับนะฮะแล้วก็ให้แก้ไขปัญหาโดยด่วนครับเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สองครับไม่มีรูปครับเป็นเรื่องที่ผมได้รับการร้องเรียนจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสานะครับท่านจำลองสุวรรณประเสริฐเรื่องของการ ให้ในส่วนของโยธาธิการจังหวัดนะครับได้ช่วยไปดำเนินการสร้างสะพานให้ใหม่ในเส้นข้ามแม่น้ำแม่กลองครับก็คือจากตำบลเทศบาลตำบลลูกแก่ข้ามไปยังตำบลท่าเสาที่เรียกว่าสะพานเก่านะครับมีอยู่สะพานเดียวมันพังแล้วครับขอบพระคุณครับ